สวัสดีครับวันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเรื่องหลักและวิธีจัดการแสดงละครบทบาทและหน้าที่ของฝ่ายต่างๆในการจัดการแสดงละคร ทีมงานสร้างละครจะประกอบด้วยบุคลากรที่ทำหน้าที่ต่างๆมากมายหลากหลายสาขาซึ่งแต่ละฝ่ายล้วนมีบทบาทสำคัญที่ทำให้การแสดงละครประสบความสำเร็จ ซึ่งซึ่งจะต้องมีความสามัคคีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ระหว่างทีมงานทุกฝ่าย บุคลากรที่มีบทบาทหน้าที่สำคัญในการแสดงละครต่างๆมีดังนี้ หนึ่ง ผู้อำนวยการแสดงเป็นหัวหน้าคณะทำงานในการแสดงละครหรือสร้างงาน จึงเป็นผู้ควบคุมนโยบายรูปแบบของการแสดงละครเรื่องราวต่างๆที่แสดงแบ่งจัดสรรหน้าที่ของแต่ละฝ่ายควบคุมดูแลงบประมาณตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องที่แสดงละคร สอง ผู้กำกับเวทีทำหน้าที่กำหนดทิศทางรูปแบบการแสดงคัดเลือก บทละครคัดเลือกผู้แสดงหรือคัดเลือกผู้ร่วมงาน กำหนดการฝึกซ้อมและแก้ไขปัญหาต่างๆ สาม ผู้กำกับเวทีมีความสำคัญต่อผู้กำกับการแสดงระหว่างฝึกซ้อมเป็นผู้ช่วยเหลือจดบันทึกการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดต่างๆในการฝึกซ้อมแสดงรับผิดชอบหลายด้านถ่ายทอดความรู้ของผู้กำกับการแสดงให้แก่ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ห้า ผู้เขียนบท ทำหน้าที่สร้างบทละครโดยถ่ายทอดเรื่องราวผ่านคำพูดและท่าทางการแสดงออกของตัวละครเป็นซึ่งต้องต้องเป็นผู้ที่มีจินตนาการกว้างไกลและมีทักษะในการคิดและสังเกต หก ฝ่ายฉากทำหน้าที่ออกแบบฉากอุปกรณ์ประกอบฉากที่อยู่รอบเวที สร้างสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสม จึงต้องเป็นผู้แนะนำรูปแบบของผลงานทั้งหมดที่ออกแบบเสนอแนวคิดและสร้างสรรค์อารมณ์และบรรยากาศของเหตุการณ์เกี่ยวกับฉาก เจ็ด ฝ่ายเครื่องแต่งกายและเครื่องแต่งหน้า ออกแบบเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายสร้างสรรค์เครื่องแต่งกายเครื่องประดับให้เหมาะสมกับอายุฐานะยุคสมัยของเรื่องราวจึงต้องศึกษาเรื่องราวเหตุการณ์บุคลิกเพศสถานภาพอายุของผู้ ตัวแสดงละคร
ฝ่ายเทคนิคประกอบด้วยผู้ออกแบบแสงสีเสียงบนเวทีเพื่อช่วยสร้างอารมณ์สีสันบรรยากาศบนเวทีให้สมจริงมากขึ้น ฝ่ายดนตรีประกอบด้วยหัวหน้าวงผู้จัดการวงนักดนตรีนักแต่งเพลงนักร้องดนตรีช่วยสร้างอารมณ์พฤติกรรมตัวละครทำให้ผู้ชมรู้สึกคล้อยตาม ผู้จัดการฝ่ายธุรกิจเป็นฝ่าย จัดการทุกอย่างเกี่ยวกับ ธุรกิจของโรงละคร นักแสดงทำหน้าที่ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ ให้แก่ผู้ฟังและดูผู้ที่เป็นนักแสดงพึงคิดไว้เสมอละครคือศิลปะที่รวมศิลปะหลายแขนงไว้หน้าที่ของนักแสดง เมื่อได้รับบทบาทเป็นตัวอะไรไม่ว่าจะเป็นตัวหลักหรือตัวประกอบ ก็ควรทุ่มที่ทุ่ม ก็ควรทุ่มเทฝึกซ้อมให้เต็มที่เต็มความสามารถ
ความสำคัญของงานศิลปะสาขาต่างๆ กับงานศิลปะการแสดง งานศิลปะทุกแขนงล้วนเอื้ออำนวยประโยชน์ซึ่งกันและกัน และทำให้เกิดความเข้าใจมากขึ้น เช่น ถ้าฟังดนตรีโดยมีนาฏศิลป์ วรรณกรรม และจิตรกรรมประกอบด้วยกัน จะทำให้เข้าใจและซาบซึ้งมากยิ่งขึ้น ในทำนองเดียวกัน การแสดงดนตรี การแสดงโดยมีดนตรี มีฉากประกอบ มีวรรณกรรมเข้าร่วม ก็จะทำให้ซาบซึ้ง
สรรประดิษฐ์มีดังนี้ หนึ่ง การประดิษฐ์สร้างงาน แสดงต้องคำนึงถึงจังหวะในการเคลื่อนไหวการแสดงออก การนำเสนอ การแสดงอารมณ์ สอง การเคลื่อนไหว และจำนวนผู้แสดง รวมทั้งองค์ประกอบการแสดงอื่นๆ เช่น ฉากและอุปกรณ์อุปกรณ์ประกอบฉาก สาม ต้องมีความเข้าใจในการประดิษฐ์ท่าทางการเคลื่อนไหว แนวคิด เรื่องราวที่นำเสนอ สี่ การแสดงจะต้องมีคุณค่าในการแสดงออก ให้ผู้ชมได้เข้าใจ การแสดงจึงเป็นเครื่องมือสื่อสารอย่างหนึ่ง ที่ทำให้ผู้ชมได้รับ คุณค่าจากการ การชมทั้งด้านทั้งด้านความบันเทิงสาระ การแสดงที่มีคุณค่าสามารถสื่อสัมพันธ์ให้กับผู้ชมได้ให้เข้าใจ กระตุ้นให้เกิดความคิดวิเคราะห์ การมองเห็นสิ่งต่างๆ ทั้งด้านดี ด้านลบ ให้เกิดแนวคิดในการอนุรักษ์สืบทอดและเผยแพร่ได้เหมาะสม
วันนี้กล่องกลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงนี้ขอบคุณครับ